สวัสดีครับสวัสดี FC Eka Channel ทุกท่านครับวันนี้เรากลับมาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้นำเสนอ 2 ประเด็นใหญ่ๆเลยนะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้ใกล้ที่จะปิดดีลแจ็ค กรีลิชเป็นที่เรียบร้อยนะครับค่าตัว 100 ล้านปอนด์ถ้าทำได้สำเร็จปิดดีลได้เรียบร้อยไม่มีปัญหาใดๆแจ็ค กรีลิชก็จะเป็นนักเตะที่มีการย้ายตัวที่แพงที่สุดของ UK แซงหน้าปอล ป็อกบานะครับที่ย้ายเข้ามาร่วมทีมแมนยู 89 ล้านปอนด์นะครับ เรื่องที่2ครับเรื่องของอาร์เซนอลครับอาร์เซนอลตอนนี้แน่นอนฮะได้ไปแล้วฟูลแบ็กนะครับกองกลางเซนเตอร์อย่างเบนไวท์แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่จะมีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆคือจอมทัพหรือว่ากองกลางตัวรุกนั่นเองนะครับแม้ว่าจะมีเอมิลสมิธโรแล้วนะครับแต่ก็มีข่าวว่าอาร์เซนอลมอนิเตอร์ไปที่มาร์ตินโอเดการ์ดและเจมส์แมดดิสันถ้าปืนใหญ่ต้องเลือกระหว่าง2คนนี้เลือกได้แค่คนเดียวปืนใหญ่ควรจะเอาใครเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ข่าวนี้กันนะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เหมือนเช่นเคยใครไม่เคยกด sub ติดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับจะได้ไม่พลาดในการติดตามรับชมคอนเทนต์ดีๆของทาง Eka Channel เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ เรื่องของแมนซิตี้ตอนนี้วันสองวันที่ผ่านมานะครับเป็นข่าวใหญ่มากๆเป็นข่าวที่ร้อนแรงแล้วก็อยู่ในกระแสมากๆว่าแมนซิตี้นะครับเข้าใกล้ในการที่จะได้เซ็นสัญญากับแจ็ค กรีลิชตามที่เป็นเป้าหมายของตัวเองแล้วนะครับฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับยืนยันชัดเจนนะครับว่าการพูดคุยเนี่ยมีอย่างจริงจังมาแล้ว2วันแล้วตอนนี้ขึ้นอยู่กับวิลล่าเท่านั้นนะครับว่าจะตกลงยอมรับข้อเสนอ100ล้านปอนด์จากแมนซิตี้ที่ยื่นเข้าไปหรือเปล่า The Telegraph รายงานเช่นกันว่าไม่เกินสัปดาห์หน้านะครับแจ็ค กรีลิชจะเข้ามาตรวจตับไตไส้พุงกับทางซิตี้ Manchester Evening News ครับก็รายงานอีกทางหนึ่งบอกว่าภาพเปิดตัวทีมแอสตันวิลล่าในฤดูกาล 2021-2022 คลิปโปรโมตต่างๆหุ่นโชว์ใน shop store ต่างๆไม่มีเสื้อของแจ็ค กรีลิชครับ แล้วก็ไม่มีภาพของแจ็ค กรีลิชในคลิปเปิดตัวแต่อย่างใด มันสะท้อนให้เห็นถึงว่าตอนนี้นะครับกระแส พุ่งเป้าไปในทิศทางเดียวนะครับก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีริโอ เฟอร์ดินานด์นะครับอดีตปราการหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบอกว่าใช้ช่องทางเนี้ยใช้ช่องเวลานี้นะครับเป็นโอกาสเลยสำหรับลิเวอร์พูลและก็เชลซีแต่บอกเลยนะครับว่าทางลิเวอร์พูลและก็เชลซีเนี่ยโอ้โหจะไปยื่น100ล้านให้กับนักเตะคนคนเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายไม่ได้เป็นตำแหน่งที่พวกเขาต้องการจะได้ด้วยนะครับแต่ซิตี้ need มาก want มากในตัวของแจ็ค กรีลิชเป็นนักเตะที่เป๊ปโปรดปรานเป็นอย่างมากนะครับและซิตี้เองก็อยากจะได้มาสักพักหนึ่งแล้วเคยมีข่าวบอกว่าซิตี้เคยทดสอบใจของวิลล่าไปแล้วก่อนหน้านี้ประมาณสัก75ล้านปอนด์แต่ตัวเลขนี้ มันยังเป็นตัวเลขที่ ต่ำเกินไปในความรู้สึกของแอสตันวิลล่าอีกทั้งแจ็ค กรีลิชเพิ่งจะต่อสัญญากับทางวิลล่าไปเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาต่อยาวไปถึง 2025 ค่าเหนื่อยได้รับต่อสัปดาห์ 150,000 ปอนด์นะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากๆในทีมระดับไซส์กลางอย่างวิลล่าโอเคในการรั้งตัวแจ็ค กรีลิชโอเคในการอยู่กับวิลล่าต่อเพราะว่านี่คือสโมสรในใจของเขา สโมสรที่เขาอยู่มาตั้งแต่แบบโอ้โหเด็กน้อยครับแล้วก็เติบโตมาจากชุดอะคาเดมี่ชุดเยาวชนทีมสำรองขึ้นชั้นชุดใหญ่ จนกลายเป็นณวันนี้ตัวหลักเป็นหัวใจกัปตันทีมของสิงห์ผงาด ทางแจ็ค กรีลิชก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาไม่ได้มีความคิดในการที่จะย้ายออกจาก แอสตันวิลล่าเพราะเขายังมีความสุขกับปัจจุบันแล้วก็มองไปถึงอนาคตข้างหน้ากับวิลล่าเช่นกัน ในเวลาเดียวกันครับแอสตันวิลล่าเองก็บอกว่าไม่ได้อยากปล่อย ไม่ได้เดือดร้อนเงินแต่อย่างใดแม้ว่าสถานการณ์โควิด -19 จะเล่นงานหลายๆทีมแบบสะบักสะบอมแต่ด้วยสถานะทางการเงินของวิลล่าเรียกได้ว่าตอนนี้คือปลอดภัยมากนะครับแล้วก็ยังมีเงินก้อนหลายก้อนมากนะครับในการที่จะดึงตัวผู้เล่นคนใหม่ๆเข้ามา อย่างซัมเมอร์ที่แล้ว ทุกคนคงเห็นนะครับว่าไปดึงตัวอย่างโอลิสวัสกินเข้ามาและอีกหลายๆคน เป้าหมายอยู่ที่การแย่งพื้นที่ยุโรปให้ได้อย่างน้อยๆได้ไปยูโรปาลีก ทำได้ดีในช่วงแรก แต่แผ่วปลายในช่วงหลังๆสุดท้ายพวกเขาทำไม่ได้แต่ก็ถือได้ว่าเป็นผลงานที่ดูดีขึ้นกว่า ฤดูกาลก่อนๆเลยครับ มิใช่เพียงแค่นั้นนะครับวิลล่าเองเนี่ยมีโปรเจกต์ใหญ่ก็คือการนำพาตัวเองนะครับให้ติดยุโรปแบบเป็นขาประจำยอมทุ่มงบประมาณมหาศาลนะครับในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมาแล้วก็ใช้จ่ายอย่างเต็มที่และแผนงานในซัมเมอร์นี้ชัดเจนนะครับรั้งตัวดีนสมิธซึ่งเป็นกุนซือคนเก่งรู้จักวิลล่าเป็นอย่างดีแล้วสามารถเซตระบบวิลล่าได้อย่างชัดเจนและก็ถูกต้อง รั้งตัวกุนซือไว้แล้ว แล้วก็รั้งตัวบรรดา key man คนสำคัญหลายๆคน เท่านั้นไม่พอนะครับยังไปซื้อกองกลางคุณภาพอย่างเอมิบวนเดียเข้ามาจากนอริชซิตี้ค่าตัวประมาณ30กว่าล้านยังมีข่าวจะไปทาบทามเจมส์วอร์ดพราวส์นะครับกองกลางสารพัดประโยชน์จากเซาท์แฮมป์ตัน35ล้านยังมีข่าวว่าอยากจะได้ตัวเอมิลสมิธโรเข้ามาร่วมทีมนะครับ2คนนี้ค่าตัวไม่ต่ำกว่า80ล้านปอนด์นี่คือสิ่งที่เรามองได้ว่าวิลล่ามีความทะเยอทะยานมากน้อยเพียงใด แต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นตัวแทนของแจ็ค กรีลิชนะครับ กรีลิช กับวิลล่า ยังมีโปรเจกต์ร่วมกันวิลล่าเองนะครับก็อยากจะต่อสัญญากรีลิชออกไปอีกแม้ว่าเพิ่งจะต่อสัญญาไปเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่การต่อสัญญาครั้งนี้ เป็นการต่อสัญญาให้แจ็ค กรีลิชได้เห็นอะไรบางอย่างก็คือในเรื่องของคุณค่าของตัวเขา 150,000 ปอนด์ต่อ week ไปแล้วใช่ไหม ไม่ใช่ปัญหาครับ เดี๋ยวผมยื่นให้เลย 200,000 ปอนด์ต่อ week คุณเอาไปเลยครับ แล้วก็อยู่กับเราแบบยาวๆ แต่ที่สุดแล้วนะครับ วิลล่าเองก็กำลังจะแพ้เม็ดเงินมหาศาลของแมนซิตี้ ราคา 75 ไม่ขายแน่ 80 ไม่ได้สนใจ 90 เฉยๆ แต่ถ้าเป็นหลักร้อยล้านปอนด์เมื่อไหร่ วิลล่าก็พร้อมที่จะปล่อย อย่างที่พวกเขาเคยตั้งมั่นแล้วก็ประกาศชัดเจนว่าถ้ากรีลิชจะต้องย้ายมันต้องเป็นในเม็ดเงินจำนวน ก้อนนี้เท่านั้นก็คือ 100 ล้านปอนด์ แม้ว่าจะดื้อดึงแล้วก็ดึงดันขนาดไหนนะครับ แต่ว่าก็ต้องยอมรับนะฮะ ข้อเสนอนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้ว แล้วการดีไซน์ในการจ่ายเงินของซิตี้ ทำให้ วิลล่าพึงพอใจ วิลล่ายอมรับข้อเสนอแน่นอนครับ มันยากมากนะครับที่วิลล่าจะตอบปฏิเสธข้อเสนอแบบนี้ มันต้องตัดใจยอมรับและยอมเสีย หัวใจคนสำคัญของทีมไปเพื่อแลกกับเงิน 100 ล้านปอนด์ที่มันมหาศาลมาก ส่วนในตัวของแจ็ค กรีลิชล่ะว่ายังไง คือถ้าวิลล่ายอมรับข้อเสนอแสดงว่าเขารู้ วิลล่าไปเสร็จไม่ได้ เขาเองก็ต้อง เลือกที่จะต้องไปกับแมนซิตี้แม้ว่านะครับ ในช่วงที่ผ่านมาถ้าใครได้ตาม IG ช่องทางในโลกโซเชียลของแจ็ค กรีลิชเนี่ยทุกคนคงจะทราบดีนะครับว่านอกเหนือจากแอสตันวิลล่าที่อยู่ในใจของแจ็ค กรีลิชแล้วนะครับ ในห้องหัวใจของแจ็ค กรีลิชยังแบ่งให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ที่ผ่านมาเขามักจะโพสต์ทวีตอะไรเกี่ยวกับแมนยูมาโดยตลอดครับอย่างเช่นในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาช่วงเวลาที่แมนซิตี้กับแมนยูกำลังลุ้นแชมป์กันนะครับ ช่วงนั้นเวลานั้นเนี่ยโอ้โหแจ็ค กรีลิชทวีตเชียร์ยูไนเต็ดแบบออกนอกหน้า บอกว่ายูไนเต็ดควรจะ win ส่วนซิตี้ควรจะ loss cheer up ยูไนเต็ดนู่นนี่นั่น แสดงออกชัดเจนว่าเขา เป็นคนสนับสนุนสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกคนหนึ่งในฐานะแฟนบอล มักจะติดแฮชแท็กยูไนเต็ดตลอดเวลา และที่ผ่านมานะครับก็มีข่าวว่าแมนยูก็สนใจ ในการคว้าตัวแจ็ค กรีลิชเหมือนกันครับ แต่มันก็แคล้วคลาดกัน แล้วณเวลานี้ มันไม่ใช่ตำแหน่งที่แมนยูจะไปเอากรีลิชแล้วนะครับตำแหน่งที่แมนยูจะต้องเอามากที่สุดคือกองกลางตัวรับนะครับ และกองหน้าตัวเป้า กองกลางตัวรุกมันเต็มแล้วไงครับ มันยากมากที่ แมนยูจะไปเสียเงินก้อนก้อนหนึ่ง100 ล้าน สู้กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ ซึ่งซีซั่นที่แล้วเนี่ยเกือบจะจูบปากกันนะครับกรีลิชกับแมนยูแต่กลับกลายเป็นว่าบรูโน่ แฟร์นันด์สเข้ามาขวางทางเอาไว้ ไม่งั้นเนี่ยอาจจะลงเล่นได้แล้วสำหรับกรีลิชกับแมนยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งแน่นอนครับณวันนี้ชื่อของแจ็ค กรีลิช ไปอยู่กับแมนเชสเตอร์อีกครั้งครับ แต่เป็นแมนเชสเตอร์ฝั่งสีฟ้า ไม่ใช่ฝั่งสีแดง ไอ้เรื่องที่เขาเป็นกองเชียร์ของยูไนเต็ดเนี่ยแน่นอนครับต้องมีเครื่องหมายคำถามเกิดขึ้นแน่ๆว่าเฮ้ย เองมันแฟนผีนี่หว่าหัวใจเองมันเป็นสีแดงนี่หว่าแล้วทำไมเลือกไปอยู่กับทางแมนซิตี้ล่ะแต่ด้วยความเป็นมืออาชีพตรงนี้ผมเชื่อว่าแจ็ค กรีลิชคงไม่ได้ซีเรียสอะไรไม่ได้แคร์อะไรครับเขารู้ครับว่านี่แหละเป็นวิถีอาชีพของหมาล่าเนื้อครับนักฟุตบอลอาชีพเองมันจะไม่มีทางเลือกมากมายและถ้านักฟุตบอลอาชีพคนคนนั้น เลือกที่จะประสบความสำเร็จต้องการไขว่คว้าความสำเร็จต้องการ trophy ติดไม้ติดมือ มันจะเป็นแรงผลักดันนะครับที่จะทำให้กรีลิชเลือกแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับผมเชื่อว่าตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาเลยแต่ปัญหามันอยู่ที่อะไรครับปัญหามันอยู่ที่วิลล่าจะตอบรับข้อเสนอเมื่อไหร่แล้วสื่ออังกฤษก็ฟันธงไว้ว่าคงจะอีกไม่นาน very soon ครับน่าจะจบภายในสัปดาห์หน้าด้วยอย่างเป็นทางการนะครับดังนั้นนี่คือเรื่องราวของแจ็ค กรีลิช ว่าที่เด็กเรือใบสีฟ้าแต่หัวใจเป็นผีแดงครับนั่นคือ เรื่องแรกของเราทีนี้มาดูในเรื่องที่2กันบ้างครับเรื่องราวของอาร์เซนอลน่าสนใจมากครับหลังจากที่ได้ตาวาเรสตำแหน่งฟูลแบ็กไปแล้วนะครับมีอัลแบร์แซมบี้โลกองกากองกลางนะครับเบนไวท์ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับในเมื่อคืนที่ผ่านมา50ล้านปอนด์ เซ็นสัญญาประมาณ4ปีออปชั่นอะไรก็เพิ่มเติมไปตำแหน่งหนึ่งครับที่แฟนปืนจับตาครับนั่นก็คือ Playmaker หมายเลข10หรือว่าจอมทัพ ตอนนี้มี2คนครับก็คือ มาร์ตินโอเดการ์ดเด็กราชาชุดขาวที่อาร์เซนอลไปยืมตัวมาจากซีซั่นที่แล้วและทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ อีกคนหนึ่งคือเจมส์แมดิสันครับ ที่เป็นจอมทัพของทางเลสเตอร์แต่หลุดตำแหน่งตัวจริงไปเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาและดูเหมือนว่าจะมีปัญหากับทางด้านของโรเจอร์เหมือนกันในแง่ของทัศนคติครับ ทีนี้เรามาโฟกัสกันดีกว่าว่า ถ้าตำแหน่งนี้ อาร์เซนอลเลือกได้แค่คนเดียว โอเดการ์ดหรือเจมส์แมดิสันปืนใหญ่ควรจะเลือกใครดีครับ ไปโฟกัสที่เจมส์แมดิสันกันก่อน เจมส์แมดิสันถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะกองกลางตัวรุกที่ฝีเท้าดี มีความสามารถ ทักษะเทคนิคต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นฟุตบอล เขามีดีอยู่ในตัวอยู่แล้วครับ แอสซิสต์ก็ได้ยิงประตูก็ดีเล่นกับเพื่อนก็ยอดเยี่ยมมีความฉลาดในตัวเองเซนส์บอลนี่สุดๆครับนักเตะคนนี้และอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับและมันสามารถที่จะเติมเต็มความต้องการของอาร์เซนอลได้เหมือนกันก็คือในเรื่องของลูกตั้งเตะครับ เจมส์แมดิสันถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีการเล่นลูกตั้งเตะหรือว่าลูก set piece set play ได้ดีที่สุดอีกคนหนึ่งในวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีก3ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับในเวทีพรีเมียร์ลีกครับเจมส์แมดิสันถือว่าเป็น top 3นะครับที่เป็นนักเตะสร้างโอกาสนำไปสู่การได้ประตูหรือว่าลุ้นประตูได้มากถึง100กว่าครั้งครับ105 ครั้งนะครับเป็นรองเพียงแค่เจมส์วอร์ดพราวส์เจ้าพ่อลูกนิ่งของเซาแธมป์ตันและชูเอามูตินโย นักเตะของวูมตันเวอร์เลอร์สครับ เท่านั้นไม่พอนะฮะ เจมส์แมดิสันยังสร้างโอกาสในการทำประตูจากจังหวะ Open Play และตั้งเตะไปทั้งหมด 230 ครั้งในเวทีพรีเมียร์ลีก ในช่วง 3 ฤดูกาลที่ผ่านมา มีเพียงแค่ เควินเดอบรอยครับสตาร์ตัวเก่งของแมนซิตี้คนเดียวเท่านั้นนะครับที่ทำได้เหนือกว่าเขา แน่นอนครับนี่จะเป็นนักเตะที่เข้ามาเติมเต็ม เติมความหลากหลายและทำให้เกมของอาร์เซนอลมีชีวิตชีวามากขึ้น หลายคนอาจจะไม่รู้ครับ อาร์เซนอลนี่แหละมีความเปราะบางและก็จุดอ่อนเป็นอย่างมากในเรื่องของการสร้างโอกาสจากการเล่นลูก set piece set play ครับน้อยมากครับอาร์เซนอลที่จะทำประตูได้ลักษณะแบบนี้ ซีซั่นที่ผ่านมานะครับทำได้เพียงแค่ 31 ครั้งเท่านั้นในการสร้างโอกาสการทำประตูจากลูก set piece set play น้อยเกินไปครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่ อาร์เซนอลจะได้จากตัวเจมส์แมดิสันถือว่าครอบคลุมทั้งหมดเลย ส่วนมาร์ตินโอเดการ์ดล่ะ มาร์ตินโอเดการ์ดทุกคนคงทราบดีนะครับว่านี่คือเด็กนรก เป็นเด็กดาวรุ่งพุ่งแรงของวงการเลยครับเป็นเด็กที่มีคุณภาพในการจ่ายบอลสั้นและยาวมีความแม่นยำเป็นเด็กที่มีคุณภาพในการจ่ายบอลนำไปสู่จังหวะสำคัญในการได้ประตูครับเป็นเด็กที่มีสถิติในการจ่ายบอลทะลุช่องจ่ายบอลแบบ killer pass ได้เสียค่อนข้างดีมากตอนที่เขาเล่นอยู่กับทางเรอัลโซเซียดาด สมัยค้าแข้งที่ลาลิกาสเปนเป็นเด็กที่ฉลาดในการเล่นคือรับบอลมาแล้วสิ่งแรกที่เขาจะคิดอยู่ในหัวเลยคือ การออกบอลยังไงให้ได้เปรียบและรวดเร็วและก็ชัดเจนครับเป็นเด็กที่มีการออกบอลหรือว่าการดีไซน์ในการจ่ายบอล ไม่ซ้ำกันเลยครับสั้นแบบไหนจ่าย มีการจ่ายแบบโค้งๆจ่ายแบบการตัดหลังแบ็คจ่ายแบบทะลุช่อง จ่ายแบบเข้าถึงตัว จ่ายแบบ ปล่อยน้ำหนักให้พอดิบพอดีคือ ดีไซน์ได้แบบทุกรูปแบบครับสำหรับมาร์ตินโอเดการ์ด เป็นเด็กที่เก่งกาจในการเคลื่อนที่ไปกับบอลการเลี้ยงบอลระหว่างการพาบอลไปข้างหน้าตรงเนี้ยมาร์ตินโอเดการ์ดคือชัดเจนมากๆเขาเก่งในลูกลักษณะแบบนี้หรือจะเป็นการแตะบอลหลบคู่แข่งเวลาที่โดน pressing เข้าใส่ถึงตัวเร็วเนี่ยเขาจะมีวิธีคิดคิดเร็วทำเร็วและแตะอย่างไรเพื่อให้หนีคู่ต่อสู้ แล้วเป็นนักเตะที่มีเทคนิคการสัมผัสบอลในจังหวะเดียวหรือการแตะบอลแค่สัมผัสเดียวอย่างชาญฉลาดเพื่อที่จะเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่คับขันได้นำไปสู่ในพื้นที่ว่างและสามารถที่จะออกบอลได้ทันที แต่เรื่องที่เขายังทำไม่ดีคือในเรื่องของการเล่นเกมรับแต่ถ้าอาร์เซนอลวางระบบการเล่น 4-2-3-1 ก็ไม่ใช่ปัญหาครับเขาสามารถเป็นจอมทัพตรงกลางก็ได้ด้านซ้ายก็เป็นเอมิลสมิธโรด้านขวาก็จะเป็นบูโยซาก้า นี่คือคุณสมบัติของมาร์ตินโอเดการ์ดครับ คือมันจะคล้ายๆไม่ได้แตกต่างกันมาก ระหว่างเจมส์แมดิสันกับมาร์ตินโอเดการ์ด แต่ข้อดีของโอเดการ์ดคือค่าตัวไม่แพงนะครับ ประมาณ 35-40 แต่ถ้าเป็นเจมส์แมดิสันเนี่ยผมบอกเลยแพงแน่ไม่ต่ำกว่า 60 ครับ ดีไม่ดีเนี่ยพุ่งสูงไปถึง 70 แต่ข้อดีของแมดิสันคือแพงแค่ไหน แต่มีคุณภาพ เป็นนักเตะที่ฝีเท้าดีจริงครับ ขนาดซีซั่นที่แล้ว มีอาการบาดเจ็บเล่นงานตลอดทั้งฤดูกาลลงบ้างไม่ลงบ้าง แต่แมดิสันยังยิงได้ถึง 11 ลูก แล้วก็แอสซิสต์อีก 10 ลูกนะครับ ตลอดทั้งฤดูกาลทุกรายการที่เขาลงเล่น ก็ถือว่าค่าเฉลี่ยดีนะฮะ ถ้าเขาฟิตเต็มร้อย ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ ผมบอกเลยยิงประตูก็เยอะแอสซิสต์ก็กระจุยกระจายนะครับ ดังนั้นเลือกเอาว่าจะเอาใครแต่มุมที่มีความเป็นไปได้มากสุด ดันกลายเป็นมาร์ตินโอเดการ์ดนะครับ นั่นคือทั้งหมดครับ ขอบคุณทุกคนด้วยที่อยู่รับฟังเป็นการหยิบข่าวมาวิเคราะห์พูดคุยกัน ชื่นชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วย ใครไม่เคยกด sub ติดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด see first เพื่อเห็นก่อนก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ จะได้ไม่พลาดในการติดตามรับชมคอนเทนต์ดีๆของทาง Eka Channel เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ